สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ โรงพยาบาลวัดหนองน้ำเต้าเฮ้เราไม่ได้อยู่โรงพยาบาลวัดหนองน้ำเต้าเราอยู่ที่โรงพยาบาลครับก็มีบูธด้วย
เหรออันนี้คืออะไร
ตู้เซเว่น
ตู้เซเว่นเหรอ
มีอาหารให้เลือกเยอะแยะมากมาย
จะกินอะไรครับ
มีน้ำมีอาหารมีเงาะ
มีน้ำมีนมมีกาแฟ
มีขนมมีค่ะ
มีขนม มีเล่
ขนาดอาหาร
ไส้กรอกเยอะแยะเลย
แล้วก็ข้าวเหนียวหมูทอดแห้ง
เหรอ
มีโลเกต
อ่ะแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
มีโลเกตด้วย
เหรอมีโยเกิร์ตด้วยเหรอ
แล้วก็เขาก็มีหยอดเงินตอนนี้
ไม่เขาบอกว่าให้แตะหน้าจอก่อนเพื่อซื้อสินค้า
แต่หน้าจอ
อ่า นี่เขามีวิธีการใช้งาน อ่ะแตะ
ใส่เงิน
เลือกสินค้า เลือกสินค้าสิ
แรกสิครับไปเดียว
อ่ะ โอ้โห
หยอดเงิน เฮ้ยเดี๋ยวแกขอเลือกเอง ใส่ชุด อาหารเยอะแยะ เอาก้อยอุ้มเกตหน่อย อุ้มเกตหน่อย
นี่ เดี๋ยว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 อ่ะ
เกตอยากเอานม
เดี๋ยวอย่าเอานมทีเก๊คิดว่าของมันจะออกมายังไง
ขนม
ของมันจะออกมายังไง
พอกดปุ๊บมันก็จะหล่นออกมาตรงนี้
เหรอ
เคยกดแล้วที่ห้าง
กดปุ๊บเคยกดเหรอ อ๋อเหรอ นี่กินอันนี้ดีกว่าเนาะ
เจ๊เจ้าขนมกดขั้นบนกดขั้นบนอันที่สอน
ไม่เอาไม่เอาอ่ะก็อยากกินดาร์กช็อกโกแลต
เจ๊จะกินอันนี้
เอานี้เอานี้เอานี้ มีตังเปล่า
ไม่ เอาไม่เอาเจ๊ไม่เอาอันนี้ เอาก็อย่างนี้เจ๊ไม่อยากเอา25 บาท เงินสด เมื่อไรมันจะมาเหรียญแล้วก็เหรียญ
อ่ะ ใส่เหรียญใส่เหรียญ
อันห้านะ
อืม เครื่องขัดข้อง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะเก็บตังค์มา
ใช้งานไม่ได้เหรอ
ใช่อ่ะลองหยอดใหม่สิลองหยอดใหม่
ไอ้เกดจับเกดขอเลือก
อ่ะ
กี่บาทนะ
25
อันนึง
แบ่งน้องมั่งแบ่งน้องมั่ง
ที่ไปเอาเดี๋ยวก่อนพี่หยอดก่อน ไปหยอด ไปหยอดไปต่อตี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้แล้วล่ะ โอเค ไม่ประสบผลสำเร็จเลยไม่ได้ดูเลยว่ามันจะออกมายังไงเนาะ โอเค
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา